สวัสดีครับผมแบ็คนะครับ วันนี้ผมก็ได้ ไปซื้อ scope มา <coughs> นะครับ เป็น นี่ครับตามหน้ากล่องเลยนะครับ เป็น 3X Tactical Scope นะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ เป็นแบบว่า scope ยิงเร็วขาเตี้ยนะ ซูมประมาณ 1-3 เท่านะครับ อันนี้คือหน้ากล่องมันนะครับ เป็นกล่อง King Arm นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงเลยว่าเป็นยังไง นี่ครับ เดี๋ยวขอปรับกล้องก่อน หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น scope ขาเตี้ย เป็น scope ขาเตี้ยนะครับ รางเนี้ยน่าจะใส่ได้ทั้ง 11 มิลแล้วก็ 20 มิลนะครับ น่าจะใส่แต่ส่วน รูน็อตตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใส่กับหูหิ้ว M4 ได้ไหม นะ ไม่แน่ใจนะ แล้วก็มีรางที่ด้านบนกับ ด้านขวานะครับ ด้านซ้ายมี อันนี้ผมติดไว้เฉยๆแล้วก็ ปรับแสงตรงนี้เป็นแสงไฟสีส้ม นะครับ เวลาซูมก็หมุนจับตรงนี้หมุน หมุนเนี่ย มันจะซูม 1-3 เท่า อันนี้ก็กลับโฟกัสสายตานะครับ แล้วก็ ใส่ฐานตรงนี้ เดี๋ยวเปิดฐานให้ดู ง่ายๆมากเลยเนี่ย บิด แล้วก็ดึงออก ไอ้มันจะเขียนว่าฐาน AA อ่ะผมลองใส่ฐาน AA แล้วนะ แบบว่ามันปิดฝานี้ไม่ได้ มันปิดฝานี้ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรดูสปริงมันยาวมากเลย แต่ฐานที่ผมใส่อ่ะ เป็นฐาน LR 44 2ก้อนนะครับ แล้วข้างในมันจะเป็นปลอกอ่ะ เป็นปลอก2อันนี้ แล้วข้างในก็จะเป็นสปริง ฐานนี้เซเว่นมีขายนะครับ 2 เม็ด 2 เม็ด 55 บาท ใส่ในการเอาขั้วบวกขึ้นมา แล้วก็ใส่อย่างนี้ แสงไฟ scope เป็นแสงสีส้มนะครับ อันนี้ผมได้มาข้างนอกสวยนะครับ ปรับ ภายนอกอ่ะสวยมากเลย แล้วก็แต่ภายในเลนส์มันอ่ะ มีฝุ่นหน่อยนึง จะซูมยังไงให้ดีอ่ะ จะซูมยังไงให้มันเห็นชัดอ่ะ เนี่ยอ่ะ อันนี้คือเป้าเป็นวงกลมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ มันไม่โฟกัสอ่ะ เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ภายใน เลนส์ข้างในมันมีฝุ่น เม็ดฝุ่นเล็กๆนิดนึง มันไม่เป็นผลต่อการยิงหรอกครับ แต่ว่ามันรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ก็ อันเนี้ย มือหนึ่งหายากมากนะ ผมเห็นหน้าเว็บไทเกอร์ตองหนึ่งอ่ะของไอเนี้ยมันขายอยู่ที่ 4,400 นะครับ แล้วก็ไปเจอที่เมกาสะพานเหล็กอ่ะร้านหนึ่งแล้วกันเขาขายเขาบอกผมว่าประมาณ 3,000 กว่าบาท แต่อันนี้ผมได้มือสองมานะครับ สวยมากเลย ได้มือสองมาราคาโคตรถูกอ่ะ ก็เนี่ยนะครับ อันนี้เป็นอันตัวที่สองของผมนะ ผมเคยมีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้ว ขายให้น้องเขาไปแล้ว แล้วก็บังเอิญเมื่อคืนเจอเขาโพสต์ขายในไลน์ก็เลยจัดมาเลยครับ ของมันต้องเก็บ ของมันต้องมี scope King Arms ขอบคุณครับ